ในวันที่หัวใจอ่อนแรง บางครั้งสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด อาจไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ความสำเร็จใหญ่โต แต่คือกำลังใจเพียงเล็กน้อยที่คอยหล่อเลี้ยงให้เราไม่หยุดเดินต่อไป ร่างกายจะล้าได้ แต่หัวใจต้องไม่หมดไฟ พลังเล็กๆ ที่ทำให้เราไปต่อได้ หลายครั้งที่ชีวิตหนักหน่วง ไม่ใช่ว่าเราไม่มีแรง แต่เป็นเพราะเราหมดกำลังใจ ลองนึกถึงเวลาที่คุณเจอวันที่เหนื่อยแทบล้ม แต่มีใครสักคนยื่นมือมา พร้อมคำว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ แค่นั้นก็ทำให้คุณมีพลังขึ้นมาใหม่อีกครั้ง กำลังใจไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่เพียงพอให้เรามีแรงก้าวต่อไป กำลังใจแท้จริง เริ่มจากตัวเราเอง กำลังใจจากคนรอบข้างมีค่า แต่กำลังใจที่สำคัญที่สุดต้องมาจากตัวเอง เพราะถ้าเรายังไม่เชื่อว่าทำได้ ต่อให้มีคน100คนมาบอกว่า เธอทำได้ เราก็จะไม่เชื่อ ไม่มีใครเชื่อในตัวคุณได้มากกว่าที่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง กำลังใจเริ่มต้นจากประโยคง่ายๆ ที่เราพูดกับตัวเอง ฉันอาจเหนื่อย แต่ฉันยังไม่ยอมแพ้ การล้มไม่ใช่จุดจบ ทุกคนต้องเคยล้ม เคยพลาด เคยเจ็บปวด แต่จงจำไว้ การล้มไม่ใช่ความพ่ายแพ้ การไม่ลุกขึ้นมาอีกครั้งต่างหาก ที่คือความพ่ายแพ้จริงๆ ทุกครั้งที่คุณล้ม มันอาจเจ็บ แต่มันก็คือบทเรียน บทเรียนที่ทำให้คุณเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้น และมีคุณค่ามากขึ้น หยิบกำลังใจจากสิ่งเล็กๆ รอบตัว กำลังใจไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันอาจซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เรามองข้าม รอยยิ้มจากครอบครัว คำว่า สู้ๆ จากเพื่อน หรือแม้แต่เสียงเล็กๆ ในใจที่บอกว่า อย่ายอมแพ้นะ กำลังใจไม่จำเป็นต้องหรูหรา แค่เพียงทำให้เรามีแรงสู้วันต่อไปก็เพียงพอแล้ว อย่าลืมพูดดีกับตัวเอง คุณคอยให้กำลังใจคนอื่นเสมอ แต่คุณเองก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน บางครั้งแค่คุณหันมาบอกตัวเองว่า เธอทำได้ดีแล้วนะ อย่ากดดันตัวเองเกินไปเลย เธอยังไม่ยอมแพ้ นั่นก็น่าภูมิใจแล้ว คำพูดกับตัวเองคือกำลังใจที่ทรงพลังที่สุด อย่าปล่อยให้คำพูดลบทำร้ายใจ เส้นทางชีวิต คุณอาจได้ยินคำพูดลบมากมาย มันเป็นไปไม่ได้หรอก อย่าคิดสูงไปเลย เธอไม่มีวันทำได้หรอก อย่าปล่อยให้เสียงเหล่านั้นดังเกินกว่าเสียงในหัวใจคุณเอง คนอื่นพูดว่าไม่ได้ ไม่สำคัญเท่ากับคุณพูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้ ความหวังทำให้กำลังใจไม่หมด กำลังใจจะไม่ตาย ถ้าเรายังมีความหวัง หวังว่าวันหนึ่ง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น หวังว่าความเหนื่อยวันนี้ จะพาเราไปถึงความสุขในวันหน้า ตราบใดที่ยังมีความหวัง กำลังใจก็จะไม่มีวันหมดไป แจกกำลังใจให้คนรอบข้าง กำลังใจเป็นของขวัญที่ให้ได้ฟรี ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องมีเงื่อนไข คำว่า เธอทำได้ อาจดูเล็กน้อย